สวัสดีครับ BNS Speed เชียงใหม่ครับผม นี้มาอัปเดตแฮนด์ Renthal นะครับผม ทั้งหมดตอนนี้นะครับ นี่ครับจะเห็นว่ามีสีม่วงมาด้วยนะครับ ก็จะเป็นสี เรโทรนะครับ สีม่วงจะเป็น Limited Edition นะครับ จะมีอยู่ 3 รุ่นนะครับ ก็คือ Twin Wall นะครับ Fat Bar แล้วก็7/8นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีรหัสอะไรบ้างนะครับ ที่น่าใช้นะครับ มาดูของ Twin Wall ก่อนนะครับ Twin Wall นะครับ สีม่วงเนี่ยราคา 6,290 บาทนะครับ ส่วนสีดำราคา 5,290 บาทเหมือนเดิมอยู่นะครับ ตัว Limited จะแพงกว่าไป 1,000 บาทนะครับLimited สีม่วงนะครับ ก็จะมีรหัส 999 นะครับ 999 เนี่ยจะเป็นรหัสที่ต่ำที่สุดนะครับของ Twin Wall นะครับ ที่มีในตอนนี้นะครับผมต่ำที่สุดนะครับ การควบคุมองศารถเนี่ยจะดีมากเข้าโค้งง่ายอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวที่2นะครับที่คนไทยนิยมเยอะที่สุดก็คือ 996 นะครับ จะมีอยู่ 2 สีนะครับ ก็คือสีม่วง 996 กับสีดำ 996 นะครับ 996 จะเป็นทรงออกกลางๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นทรงต่ำนะครับ ตัว 999 นะครับ ทรงต่ำสุดเลยนะครับรองลงมาก็จะเป็น 996 ทรงกลางๆนะครับ ความสูง ของตัวนี้ 996 นะครับ ส่วนตัวสุดท้ายจะเป็น 997 นะครับ 997 เนี่ยจะมีแต่สีม่วงนะครับ ก็จะเป็นทรงสูงขึ้นมาอีกนิดหน่อย นะครับผม โอเคครับแฮนด์ Renthal Twin Wall นะครับ เป็นแฮนด์ที่ยอดนิยมที่สุดนะครับ แข็งแรงมากๆนะครับผม มาดูนะครับในส่วนของ Fat Bar นะครับ Fat Bar สีม่วงนะครับ ตอนนี้ก็จะมีแต่สีม่วงอย่างเดียวนะครับผม ตัว Fat Bar นะครับ ราคาอยู่ที่ 4,590 บาทนะครับ ก็จะมีรหัสต่ำสุดก็คือ 821 นะครับ จะเป็นทรงที่ติดรถพวก KTM มานะครับ นี่นะฮะ ส่วนต่อไปก็จะเป็นทรงสูงกลางๆนะครับ ก็จะเป็นรหัส 827 นะครับ Villopoto Stewart นะครับ ต่อไปก็จะเป็น609 นะครับ RC High เป็นตัวสูงที่สุดนะครับ ก็แล้วแต่ใครจะชอบทรงนะครับ ส่วนตัวสุดท้ายก็จะเป็นRenthal 7/8 นะครับ เป็นแฮนด์ผอมนะครับ ตัวนี้ ตอนนี้ก็จะมี 3 รหัสด้วยกันนะครับ ทรงที่ยอดนิยมที่สุดก็จะเป็น 971 นะครับ ตัวนี้ ตัว 7/8 ราคาอยู่ที่ 2,890 บาทนะครับ รองลงมานะครับ ก็จะเป็นตัว 996 นะครับ 996 เนี่ยจะไม่ค่อยเห็นในไทยมานานละ แต่มันเพิ่งมานะครับ 996 ก็จะเป็นทรงต่ำเหมือนกันนะครับ ใกล้เคียงกับ 971 เหมือนกัน แต่คิดว่าน่าจะสูงกว่า 971 นิดหน่อยนะครับ ตัวนี้ 996 ตัวนี้ 971 นะครับ แล้วตัวสุดท้ายก็จะเป็น 806 นะครับ จะสูงกว่าเพื่อนนะครับ เนี่ย ก็ประมาณนี้ ถ้าตัวนี้นะครับสามารถใส่กับตุ๊กตาเดิม CF 250 CF 300 L ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นพวกนี้นะครับ ก็จะต้องเปลี่ยนตุ๊กตาเป็นตุ๊กตาอ้วนนะครับ ถ้าใส่กับ CRF นะครับ สนใจสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้ที่แฟนเพจ Facebook BNS Speed นะครับ มีช่องทางให้ซื้อทั้งแฟนเพจ Facebook ทั้ง Line แล้วก็ ใน Shopee นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ